ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับนายทุน ทุนท่านใดชอบที่ตรง สี่แยกนะครับ เป็นสี่แยกนะครับ ติดถนนดำนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ติดถนนดำนะครับ ย้ำว่าติดถนนดำ ที่ดินหกไร่นะครับ ไร่ละสามแสนบาท นะครับ ที่ดินหกไร่ราคาสามแสนบาทนะครับ อยู่ในเขตตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้อยู่หน้าถนนดำเลย นะครับ ที่ดินก็ไม่ต่ำจากถนนมาร์กนะครับ ประมาณ สามสิบสี่สิบเซนนะครับ โดยประมาณเนี่ยลักษณะที่ดินนะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับ ใกล้พื้นที่จัดล็อกจัดสั้นนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ลมเย็นนะครับ มีต้นไม้นะครับ อยู่รอบที่ดิน นะครับ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ตรงสี่แยกเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้อยู่ตรงสี่แยก ติดถนนดำนะครับไร่ละสามแสนบาท ทุนท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ไปบ้านน้องสายตำบลทะเลบกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านธรรมเครือ ซึ่งเป็นที่ดินจัดล็อกจัดสรรข้างในเนี่ยนะครับ ตรงหน้าวิดีโอนะครับ ประมาณร้อย หลังคานะครับ ที่ดินจัดสรรนะครับ เนี่ยตรงนี้สี่แยกนะครับ ตรงนี้สี่แยก มีร้านค้านะครับ ตรงนี้ไปวัดบ่อสำราญ นะครับ ไปเส้นสามสามสามตรงนี้เลยนะครับ ที่ดินลักษณะ ค่อนข้างสวยมากเลย ที่ดินเป็นรูปพื้นผาสี่เหลี่ยม นี่ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามที่ดิน โฉนดขุดแดงนะครับ อยู่ในตำบล ทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ลักษณะอย่างนี้เลยนะฮะ ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ น้ำไฟอยู่ หน้าที่ดินนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย น้ำมีแน่นอนนะครับ ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ไฟฟ้าแรงสูงอยู่ตรงข้ามที่ดินอยู่ตรงมุมที่ดินพอดีเลย นะครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับ ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เนี่ยพื้นที่ที่ดินนะครับพื้นที่ที่ดิน ไม่ต่ำจาก ถนนก็ ดำมากนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับทุนท่านใดนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ท่มไม่มากนะครับ ประมาณสี่สิบห้าสิบเซนนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย หายากนะครับที่ดินแบบนี้อยู่ใน ชุมชนและอยู่ในสี่แยก อยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยนะครับ ด้านหน้านะครับหมู่บ้านใหญ่นะครับย้ำว่าหมู่บ้านใหญ่นะครับรอบที่ดินเลย ทั้งสี่ด้านเลยนะครับทั้งสี่ด้านเลย ถือว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในกลางใจเลยนะครับเนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพื้นบ้าน มีต้นไม้นะครับมีต้นไม้ รอบเขตกันเขตนะครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหมสวยนะครับสวย ไร่ละสามแสนนะครับไม่แพงหกไร่ หก เอาไปดูสี่แยกนะครับสี่แยกเนี่ยลักษณะอย่างนี้เลย ฝากติดตามด้วยนะครับในเพจของประดิษฐ์ สิทธิพรหมนะครับค่ายที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรีนะครับติดตามได้เลยนะครับ ชอบใจแปลงไหนก็กดเข้าไปดูนะครับแล้วก็ติดต่อมา ครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้เลยนะครับที่ดิน โอเคนะครับ